เอา มันบันทึกแล้ว ตบตบเออ วัด เบรกมันไม่ค่อยดีตัวนี้เดินไปเดินลงไป ลงไปลงไป ลงไปลงไป ลงไปมันจะเข้าป่า อยู่อยู่เนี่ย เข้าเนี้ยแล้วลงไป เป็นไดลุงสี ลุงสีเมียนของไงครับ จักสีจักโล คาดการว่าน่าสิใหญ่อยู่ ลงไปนะแม่ล่ะ แค่นั้นลงไปเลยเด้อ เอาเอาเบ็ดผมออกหน่อย เอาเบ็ดผมชิดซ้ายหน่อย โหดครับโหด เบาเบาเบาโยกเรื่อยๆ สายมันเล็ก
เอ้าดึงดึง
สาวสาวสาวเชือกขึ้นมา
สาวขึ้นมาเลย ดึงทุก
โอ้ตัวนี้ลายสวยว่ะ เอาลงไปก่อน เด็กกินวะ
จับยก
หลุดเลย
ฮะ
หลุดแล้วอ่ะ
เนี่ย น่าจะประมาณห้าโลครับ